เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin นะครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่ครูโด่งจะเป็น ช่องที่พูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลักนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นพ่อค้าไม่ได้เป็นแม่ค้าซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อ แต่ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เข้ามาสอบถามเข้ามา พูดคุยนะครับครูโด่งซื้อมาแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องมีการระบายออกยังไงก็ต้องมีการขายออก ก็มีเพื่อนๆเข้ามาทักทายหลายครั้งนะครับประมาณแบบนี้แหละว่าเออซื้อมา ครูโด่งก็ต้องขาย ก็ต้องยอมรับนะครับถามว่ามีโอกาสขายไหมก็มีโอกาสขายนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ครูโด่งยังมีความสุขมีความสนุกแล้วก็ยังมีความสุขกับการส่องเหรียญอยู่เวลาเราได้เหรียญมาแล้วก็มาส่องนะเอ้ยวันนี้เหรียญสวยบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าวันหน้ามีโอกาสขายไหมก็ถ้าเกิดปลดเกษียณไปแล้วเราก็จะขายนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับจะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กาญจนาภิเษก ครูโด่งบอกได้เลยนะครับใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กาญจนาภิเษกนะครับที่เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะ ครูโด่งบอกได้เลยนะครับใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กาญจนาภิเษก มีแบบที่ครูโด่งกำลังจะอธิบายนะครับ ถ้ามีคนซื้อ สามพัน บาท อย่าขาย สามพัน บาทอย่าขายนะครับครูโด่งรับซื้อสูงถึง ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หรือว่าเหรียญหนึ่งสลึง เนี่ยเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยด้านหลังกาญจนาภิเษกเดี๋ยวมาเข้าเรื่องไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงถามว่ามีออกมาจริงไหมมีออกมานะครับ ไม่ใช่ช่องครูโด่งช่องเดียวนะครับที่ประกาศรับซื้อเนี่ยเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยฟังแล้วก็อ่ะ ครูโด่งจะอธิบายไปช้าๆแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับอย่างน้อยถ้าเกิดเจอจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสเกิดใครมีเหรียญกันเหรียญสลึงกาญจนาเนี่ยเก็บเอาไว้เยอะๆจะได้ไม่ต้องสูญเสียโอกาสมาดูเลยนะครับเนี่ย ด้านหลังเป็นกาญจนาภิเษกด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับพระพักตรงเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือเหรียญปกตินะครับมาดูเหรียญผิดปกติเหรียญผิดปกติจะเป็นแบบนี้ นี่ครับผมดูนะ ขออนุญาตนะครับ ของครูโด่งยังไม่มีตัวอย่างนะ ตามหาอยู่เหมือนกัน เนี่ยครูโด่ง ห้าพัน บาท ใครมีครูโด่งซื้อนะ ด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียน แล้วด้านหลังเป็นเหรียญกาญจนาภิเษก นึกออกไหมครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นเหรียญกาญจนาภิเษก พอพลิกมาด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียน ถ้ามีแบบนี้นะ แล้วมีคนซื้อ สามพัน อย่าขาย เน้นย้ำนะครับ อย่าขาย ครูโด่งซื้อสูงถึง ห้าพัน บาท เนี่ย ห้าพัน บาท ครูโด่งก็ซื้อนะครับ เนี่ย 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 ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ แล้วหมุนดู แต่คนที่เป็นช่างกลึง ช่างเจีย ช่างมิลลิ่ง ประเภท เก็บด้านหลังกาญจนาเอาไว้ ด้านหน้านะครับ มาใช้เครื่องกลึงนะครับ ซี เอ็น ซี กลึงออก หรือว่ากลึงมือ แล้วก็ไปกลึงเหรียญด้านนี้เอามาประกบ อย่านะครับ ผิดกฎหมายแล้วก็ครูโด่งมองออกด้วย หลีกเลี่ยงนะครับ ทำความเข้าใจกันนะ อ่ะ วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ด้านหลังเป็นกาญจนาภิเษก ด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียน เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ เหรียญสิบบาทมีการเจอกันแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อมานะครับ นี่นี่ส่งเหรียญแล้วก็ส่งรูปภาพมาทำความเข้าใจกันนะครับ วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่ง สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.